สวัสดีครับสำหรับตัวนี้จะเป็นกาวชีทอเนกประสงค์ของสนามเดินป่านะครับขนาดเล็กกระทัดรัด เป็นผ้าใบ เคลือบกันน้ำสองด้านขนาดสองเมตรคูณเมตรห้าสิบ เจาะด้านสี่รูนะครับ ไว้ปูนั่งเล่นหรือว่ากันฝนได้ อ่ะฮะต่อไปเราจะมาเทสกันว่าผ้าใบเรากันน้ำได้จริงหรือเปล่า น้ำหนึ่งลิตร ด้านล่างกันครับ ไม่มีซึมออกนะครับ สำหรับผ้าใบของเราจะมีตาไก่ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะฮะ วิธีการพับเก็บก็พับครึ่งนึงมาก่อน พับครึ่ง ก็พับครึ่ง แล้วก็อีกสองครึ่ง ให้ได้ขนาดเท่าถุงแล้วก็ ม้วนไปเลยครับ ใส่ถุง เป็นอันเสร็จ